จากนี้ไปวิดีโอโป๊ที่อยู่ใน Vine จะโดนแบนทั้งหมด
ไม่
<laughs> ถ้าหากยังจำชื่อ Vine กันได้นะฮะ สื่อสังคมวิดีโอโซเชียลนะครับ ที่เป็นเจ้าของเดียวกับ Twitter นะฮะ โดยให้เราสามารถอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปได้ความยาวไม่เกิน หก วินาทีนะฮะ บน Vine เนี่ยส่วนใหญ่คนที่อยู่บนนั้นนะฮะ ส่วนใหญ่จะอัปโหลดวิดีโอที่เป็นเทคนิคการถ่ายทำหรือว่าวิดีโอตลกตลกรวมไปถึงอีกวิดีโอชนิดหนึ่งที่ถูกอัปโหลดมากที่สุดก็คือวิดีโอแบบวอบวอบแวมแวมหรือโป๊โป๊หน่อยนั่นเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Vine เนี่ยมีการแยกคอนเทนต์ออกเป็นประเภท สิบแปด บวกนะครับสำหรับผู้ที่มีอายุเยอะๆถึงจะดูได้นะฮะคือไม่ให้เห็นได้โดยง่ายนะครับแต่เมื่อผ่านเงื่อนไขอันสมควรเรียบร้อยถึงจะดูได้แต่ดูเหมือนว่าทางเลือกนี้จะผิดครับเพราะว่าทำให้แอปที่อยู่ในกลุ่ม Restrict สิบเจ็ด บวกนั้นแทนที่จะดูได้ก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวโอ้โหตอนนี้ Vine ก็เลยเลือกที่จะลบเนื้อหาล่อแหลมทั้งหมดทิ้งเลยเพื่อเคลียร์ตัวเองให้ใสสะอาดสดใสนะฮะเพื่อไม่ให้มีเนื้อหาล่อแหลมอีกต่อไปพร้อมกับประกาศความตั้งใจว่าผู้ใช้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนี้จะมีเพียงแค่ส่วนน้อยคนที่ชอบอัพรูปโป๊นะมีนิดเดียวแล้ว
ว้า
Vine ก็ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องกฎหมายของประเทศใดๆก็ตามเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการให้มีสื่อลามกอยู่ในตัวเราอีกต่อไป
เออ
แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับ
ครับผม
ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่ามีคนเราเราได้ทำการลบวิดีโอลามกทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ย
ฮะฮะ
ใครเป็นคนตัดสินว่าวิดีโอไหนลามกครับ รวมไปถึงไอ้คนที่นั่งดูเนี่ย
เอ่อ
ฮะ
มันคงได้ดูจนฉ่ำเลยล่ะ
มันต้องมีกบวแหละมั้ง <laughs> ผมว่านะเขาเขานอกจากเขาจะลบทิ้งและแบนแล้วเนี่ยเขายังก๊อปไปใส่ทำไดเขาด้วย
เอ อ เออ ใช่ เก็บไว้ก่อน ดูดใส่โคโลไว้
ไว้ส่วนตัว
อย่างนั้นเลยทีเดียวนะฮะ
ส่วนตัว